สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ รีบเช็คสิทธิ์ด่วน คนที่ยังไม่ได้ 2,500 มีวิธีแก้ ผู้ประกันตนมาตรา 33 เช็กเลย เพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน โพสต์ระบุว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ตกหล่นเงินเยียวยารอบแรก ไม่ต้องกังวล 13 สิงหานี้โอนเงินอีกรอบ ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่ตกหล่นในการโอนเงินรอบแรกนี้ ขอให้ท่านเร่งตรวจสอบข้อมูลของตนเอง หากเช็คแล้วว่าเงินยังไม่เข้าบัญชี ให้รีบไปติดต่อธนาคารด่วน ท่านที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน ให้รีบไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน โดยสามารถทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันต่างๆของธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่ หรือบัญชีปิด ไม่เคลื่อนไหวแล้ว ให้ดำเนินการเปิดบัญชี และผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนให้แล้วเสร็จ ก่อนวันที่ 9 สิงหาคม 2564 เพื่อรอรับเงินช่วยเหลือเยียวยา ซึ่งสำนักงานประกันสังคมจะโอนให้อีกรอบในวันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม ทั้งนี้วันที่ 7 สิงหาคมนี้ ผู้ประกันตนมาตรา 33 สามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลได้ที่ www.sso.go.th/eform_news สปส.จะแจ้งสาเหตุของกลุ่มที่ตกหล่นว่าเหตุใดจึงโอนเงินเข้าบัญชีไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtoday.com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ